สวัสดี ช่วงบ่ายๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้แดดร้อนมากนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ ใบไผ่ร่วงหมดเลยนะคะ คงจะต้องรอฝนเนาะ ร้อนนะคะ ร้อนมาก ร้อนจริงๆวันนี้นะคะ ปกติก็ร้อนมาทุกวัน แต่วันนี้สุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห พูดก็จะไม่ออกเลย วันนี้วายวายพามาที่สวนไผ่นะคะเพื่อนๆ วายวายวันนี้ได้มาเองนะคะ ก็ช่วงปิดเทอมเนาะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะ พรุ่งนี้ก็ชดเชยอีกวันหนึ่งก็เลย พากันมาที่กระท่อมนะคะ กระท่อมตอนนี้ก็คือ ลมกำลังมานะคะ แต่แดดร้อนนะคะเพื่อนๆ ดูดิ ดวงอาทิตย์จ้าเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ ร้อนแต่ก็ยังมีลมนะคะ แต่ละอุนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาเข้าค่าย <laughs> กางเต็นท์กันนะคะ ที่กระท่อมนะคะ ส่วนข้างหน้ายังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ อ๋อ ก็จะรุงรังไปหน่อยนะคะ เพราะเดินทาง เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อประมาณเที่ยงวันนะคะ เดี๋ยวต้องมาสะสางอีกเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้แดดร้อนทำอะไรไม่ได้นะคะ อ่า ก็มีเพื่อนบ้านมาสังสรรค์ที่นี่นะคะ ขอใช้สถานที่ค่ะ ก็ยังขยะยังรกรุงรังนะคะ ก็ ถางไอ้เผาไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ก็ต้องรอเก็บไปทิ้งขยะ เพื่อรถ มาเก็บไปนะคะ เขาไม่ให้เผาเนาะ บริเวณนะคะ ก็มีลมพัดเอื่อยๆนะคะ อู้ร้อนมากนะคะเพื่อนๆ ก็รายงานผลมา มาเที่ยวชมนะคะ แดดร้อนนะคะ โอ้ คืนนี้ก็คงอยู่ในความมืดไหมไม่มืดนะ เพราะว่าเรามีโซลาร์เซลล์นะคะ ก็จะพลังไฟก็อาจจะไม่เพียงพอเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีอยู่นะคะ อีกสักประมาณฝนตกมาโหไผ่ก็คงจะต้อง ใบแตก ขึ้นมามองเห็นเป็นสีเขียวเลยนะคะ ก็รายงานให้ทราบนะคะ ดู ใช้อะไรมาทำเป็นเปลเนาะ เพื่อนๆเข้ามาใช้สถานที่นะคะ โอ้ เก็บกวาดกันน่าดูเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะ